โห เช้าวันนี้ เช้าวันเสาร์ ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรยากาศฮะ ดอกไม้สวยงามมากๆเลย ธรรมชาติแสนสวย เราก็จะเห็น ฝูงผึ้ง ต่อแตนนะฮะ เขามา ดูดเอา น้ำหวาน จากดอกไม้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้ เช้าเช้า บรรยากาศสบายสบายนะ วันเสาร์วันหยุดนะ หลายคนคง ถือว่าได้พักผ่อนกัน น้าเล็กก็เช่นกันฮะนะวันนี้วันหยุดก็ คงไม่ได้ไปไหนอีกนั่นแหละ อยู่ในบรรยากาศแบบ สบายยามเช้า เมื่อวานก็ น้าเล็กบอกว่าไป ยิงเลเซอร์ที่ตานะ ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีฮะ เรียบร้อย ครั้งแรกในชีวิตนะ หลายคนอาจจะไม่เคยฮะนะ หรือว่าหลายคนก็อาจจะเคยแล้วนะการยิงเลเซอร์ที่ตา ทั้งสองตา ตาขวานี่รู้สึกจะมัน เขาบอกกระจกตามันบางจัดฮะ ข้างซ้ายก็เริ่มบางแล้วนะก็ เลยต้อง ยิงปักหมุดไปด้วย นะ ข้างขวายิงเยอะโอ้โหปึกปึกปึก ข้างซ้ายนี่ก็ นิดหน่อยนะ ก็คือเดี๋ยวจะเล่าขั้นตอนให้ฟังฮะ เช้าไปก็ ไปนั่ง หยอด ขยายม่านตานะ ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็ ไปนั่งรอ ยิงเลเซอร์ ก็มีคนไข้เยอะฮะคนไข้เยอะมาก ห้องตาเนี่ยมองตรงว่าเสียเวลากันทั้งวันแหละ ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่เห็นใจหมอนะโอ้โหคนไข้แต่ละคน ไปนั่งรอประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ นั่ง คือหลังจากหยอด ขยายม่านตาแล้วนั่นเลยก็ยัง พอที่จะดูโทรศัพท์อะไรได้อยู่นะ ก็ มีการ นั่งดูโทรศัพท์รอบ้างนะ นั่ง หลับตาเพลินๆไปบ้างนะ ทีนี้ก็ไป ตอนเขาเรียกไป เตรียมยิงเลเซอร์นะเขาก็จะหยอดยาชาให้เรานะ จะรู้สึกแสบๆตานะ หยอดแล้วก็นั่งรอสักพักประมาณสัก รวม เกือบสิบนาทีก็มาหยอดซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ อาจารย์หมอก็จะมา ให้เรา นั่งใน เอาคางตั้งใน เครื่องเหมือนที่เรา ตรวจสายตานะฮะนะ คางตั้งหน้าอกว่าไม่ใช่หน้าผากนะฮะหน้าผากชิดแล้วก็จะใช้ สายเทป รัดหัวเราให้นิ่งไม่ให้ขยับนะเพราะว่ามันเวลาที่จะยิงเลเซอร์เนี่ยมันจะ ต้องการความนิ่งต้องการความเสถียร ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดการผิดพลาด เขาก็จะล็อกหัวเรา ติดกับเครื่องนะ อาจารย์ก็จะให้เรามอง มี ใช้เครื่องมีตัวเครื่องมือ มาจับทางตาเรา นะ ก็จะบอกว่ามันจะมีรู้สึกว่า ปวดหนึบๆนะถ้าทนไม่ได้ก็ให้บอก เขาก็จะให้ มองซ้ายนิ่งมองขวานิ่งอะไรอย่างเงี้ย มองขวาล่างนิ่ง มองขวาบนนิ่งเพราะว่าคือจุดที่ยิงเลเซอร์เนี่ยแต่ละจุดมันก็จะต้องการนิ่งไง ตอนมองไปมันจะเป็น เหมือนเรามองแสงไฟอะ ปกติเราจะสู้แสงไฟไม่ได้ฮะแต่นี่แสงเลเซอร์เราเราสู้ได้เพราะโดนล็อก โดนล็อกโดยโดย ไอ้ที่ กันตาเราปิดนะนะ เขาก็ยิงมันเสียงดังตีดตีดตีดนะเสียงเลยิงเลเซอร์ มันก็จะรู้สึกปวดหนึบๆนะบางบางจุดมันที่ยาชามัน อาจจะเข้าถึงไม่มากหรือว่าได้รับยาชาไม่ไม่เยอะก็ จะรู้สึก ปวดหนึบๆนะ แต่เอานะ ก็คิดว่าทนได้ก็คือไม่อยากจะ ให้ แพทย์จะต้องมา เสียเวลา หยุดหยอดยาชาอีก ก็ปวดหนึบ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 หน่อยก็ อืมทนทน ถ้า เปรียบความปวดนะ สักสิบถือว่าปวดทนไม่ไหวเลยเนี่ย อาจจะหกหรือเจ็ดประมาณนั้น เนี่ยเราก็ ทนนะ แล้วก็กว่าจะรอบตาโอ้โห รู้สึกมัน มันก็ทรมานอยู่หน่อยนะ ตาขวาเสร็จมาตาซ้าย ตาซ้ายไม่ไม่ทำไม่ค่อยเยอะนะ ก็ ผ่านไปด้วยดีนะ ก็ใช้ระยะเวลาการยิงเลเซอร์ประมาณสัก รวม ห้าถึงสิบ นาทีประมาณนั้น คือบางทีเราปวดแล้วก็เออมันทำไมมันนานจังนะอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ พอเสร็จแล้วก็ ไม่มีอะไรก็ นั่งรอนะนั่งรอหมอสั่งใบนัดอะไรอย่างเงี้ยนะ พอ เสร็จนะนั่นเลยก็ ต้องใส่แว่นนะ ใส่เป็นแว่นดำนะ เป็นเหมือนแบบตีใหญ่เลยนะ ก็โอเคฮะเดินลงมามันก็ เดินได้ปกติไม่ ตาไม่มัวเท่าไหร่ รู้สึกว่าดีขึ้นรู้สึกว่าตาตัวเองจากที่มอง เห็นเป็นแสงแวบๆด้านข้าง บางบางจังหวะนะ แล้วก็จะมีเหมือนเวลาเรามองไปเหมือนมีใยแมงมุม นะ ใยแมงมุมตาม เรามองไปตรงไหนก็จะมีใยแมงมุม เยอะ ตอนนี้ก็อาจจะมีบ้างแต่ลดลง คือดวงตานี่สำคัญนะ เราไม่รู้เลยว่า เฮ้ยมัน น้าเล็กอยู่ในบุคลากรทางการแพทย์ยังไม่รู้เลยว่า ตาเราเนี่ยมัน เป็นต้อหินเป็นต้อกระจกเป็นต้อเนื้อเป็นมัน ขบวนการมันเป็นยังไงการรักษามันเป็นยังไงที่มันถูกต้อง คือเรารู้เผินๆ เราไม่รู้จริง นะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องตาเนี่ยอย่าประมาทนะ เริ่มมัวเริ่ม มองเห็นแสงเริ่มเห็นมองเห็นใยแมงมุม ควรจะรีบปรึกษานะ ไปให้แพทย์ตรวจดู เพราะว่าถ้าสายแล้วมันก็คือบอด นะ หรือบางคนเนี่ย ความเออน้าเล็กลืมพูดถึง ก่อนที่จะเข้าตรวจก่อนที่จะหยอดขยายม่านตาไป วัด ความดันลูกตา ก็เหมือนไป วางคางตั้งเหมือนกันนะเหมือนที่เราตรวจตาทั่วไปวางคางตั้งเอ่อชิดแล้วก็เขาบอกลืมตานะ มันจะมีแสงเป่าลูกตามา เป่า อย่างเงี้ยนะ ดันเป็นการวัดความดันลูกตา ก็น่าจะปกตินะความดันลูกตาของน้าเล็ก เพราะหมอก็ไม่ได้บอกอะไรนะ นี่แหละ ก็ถือว่าปกติ หลายคนอาจจะไม่รู้คิดว่าตัวเอง ตาปกตินะ เออเนี่ยจะบอกว่า บางครั้งนะ ด้วยความเคยชินนะ บางคนตามัวก็มัวอยู่งั้นก็จนชินอยู่กับการมัว นะเพราะฉะนั้น ถ้ามันรู้สึกมีอาการเปลี่ยนแปลงนะ มีตามัวมีตาแสบมีน้ำตาไหลตลอดเวลาหรือว่า มีตาแห้งของน้าเล็กมีตาแห้งด้วย นะคือบางทีกลางคืนหลับตาโอ้โหลืมตามันยากมาก นะ แต่พอตอนเช้าปกติ แต่ตอนกลางคืนเวลานอนน่ะตื่นขึ้นมาสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ย หลับตานะมันเหมือนมี ทรายนะ เหมือนมีเม็ดทรายอยู่ในตานะ แล้วก็แห้ง หลับ หลับยาก ลืมตาก็ยาก นะ ถ้าใครสังเกตตัวเองว่ามีผิดปกติเนี่ยลอง ไปปรึกษาแพทย์ดีกว่า จะได้สบายใจ พอแรกๆนะน้าเล็กก็ ไม่กล้าไปอ่ะ กลัวกลัวอะไรนะกลัวเขาว่าโอ้โหดวงตาเราเป็นนู่นเป็นนี้เป็นต้อเป็นต้อกระจกต้อหินโอ้โหมันคิดไป คิดไปเอง แต่พอไปตรวจแล้วโอ้ยสบายใจหมอบอกว่าเป็นแค่นี้เดี๋ยวยิงเลเซอร์ น่าจะดีขึ้น ก็ ใช้เวลาประมาณสัก เดือนหนึ่งกว่าที่แผลจะหายนะ แผลที่ยิงเลเซอร์เนี่ยมันจะปิดสนิท หมอว่างั้นนะ ก็นัดอีกหนึ่งเดือนไป ขยายม่านตาไปตรวจดูซ้ำอีก เนี่ยแหละก็ วันนี้ก็เล่าให้ฟังเรื่องสุขภาพกันนะเรื่องของตัวน้าเล็กเองนะเรื่องของดวงตา น้าเล็กเนี่ย เป็นคนสายตาสั้นนะสายตาสั้นแต่สั้นไม่ได้มากมายนะประมาณสัก ร้อยเจ็ดสิบประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนั้น คือไม่ต้องใช้แว่น ถ้าจะใช้แว่นก็คือเวลาขับรถหรืออะไรที่มองไกล นะส่วนใหญ่ไม่ได้ขับรถไปไหนเลย ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ เดินถ่ายอะไรเนี่ย แถวนี้ไม่ต้องใช้แว่นเลยนะ ก็ สบายสบาย แต่ว่าต่อไปต้อง กลางวันเนี่ยสงสัยต้องใส่แว่น กันแดดแล้วนะเพราะว่า สายตาเราต้องต้องถนอมกันนิดหนึ่ง อย่าให้ สู้กับแดดมากเกินไป อ่ะวันนี้ก็เอาเรื่องสุขภาพมาเล่าสู่กันฟังนะนะสำหรับตัวเองนะเผื่อหลายๆคนอยากจะ ดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่ามีอาการผิดปกติอะไรเนี่ย รีบไปรักษารีบไปพบแพทย์ปรึกษาแพทย์ ถ้ามันเป็นก็รักษาถ้ามันไม่เป็นก็จะได้สบายใจฮะนะ เหมือนน้าเล็กเนี่ยเป็นก็ได้รักษา แล้วก็รู้ว่าเป็นอะไรไม่มากก็ยิ่งสบายใจ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ